คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวของพี่จองคัลแลนกันบ้างค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสอย่างมากเมื่อคลิปล่าสุดของพี่จองคัลแลนนะคะที่ได้มีการขับรถค่ะไปถึงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกลางดึกแล้วทีนี้นะคะลุงที่โฮมสเตย์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการหาข้าวให้พี่จองคัลแลนกินเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือดึกมากแล้วซึ่งคุณผู้ชมคะเมื่อคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วนะคะทางด้านเพจดังอย่างเพจข่าวสดเองเนี่ยก็ได้มีการทำข่าวดราม่าที่ว่าแฟนคลับเนี่ยโวยลุงเจ้าของโฮมสเตย์กลางเขาไม่หาข้าวให้พี่จองคัลแลนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงกลางดึกกินนะคะจวกแรงไม่มีน้ำใจซึ่งคุณผู้ชมคะก็คือว่าคลิปดังกล่าวของพี่จองคัลแลนเองเนี่ยนะคะที่ว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะก็เลยเกิดกระแสดราม่านี้ขึ้นพอทางข่าวสดเองนะคะได้มีการเอามาพาดหัวแบบนี้ทั้งในคลิปที่ลงใน Facebook นะคะรวมถึงเพจข่าวเองด้วยก็ทำเอานะคะหลายต่อหลายคนเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายและงานนี้เองค่ะทางด้าน FC แฟนคลับตัวจริงของพี่จองคัลแลนเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยนะคะมีการตอบกลับข่าวสดหลังปั่นดราม่าลุงโฮมสเตย์นั่นเองค่ะโดยแฟนคลับของพี่จองคัลแลนนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใครดราม่าแฟนคลับแล้วก็เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะแล้วก็มีอีกบอกว่าข่าวสดเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าชอบพาดหัวข่าวล่อดราม่างี้เพจถึงโดนปิดถ้าโดนอีกรอบจะสมน้ำหน้าและแฟนคลับชาวเน็ตเท่ากับนักข่าวสักพักเพจขิดอีกแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ถ้ารอบนี้หลับอีกหลับยาวเลยนะตอนรับการกลับมาแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคะทั้งบอกนะคะว่าคัลแลนกับพี่จองก็ไม่เห็นจะบ่นหรือจะอะไรใดๆเต็มที่ไม่เกิน100คนที่จะดราม่าในเรื่องนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าแฟนคลับเป็นหลักล้านจะมีคนที่มีความคิดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับส่วนใหญ่จะไม่อะไรกับเรื่องนี้รวมถึงเจ้าตัวซึ่งผมติดตามตั้งแต่มีผู้ติดตามยังไม่ถึง 10,000 คนแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะที่บอกว่าคอมเมนต์ดีๆมีเป็นหมื่นแต่เพจนี้ทำข่าวหากินด้วยการแคปบางข้อความมาชนวนดราม่าก็ขอให้เพจปลิวอีกรอบโดยไวนะสาธุดูทุกคลิปไม่ดราม่าอะไรนะมีแต่พวกสื่อนี่แหละขยันดราม่าผมก็เป็น FC ตัวยงนะแต่บ้านจ่าโบปกติทุ่มหนึ่งเขาก็หลับหมดแล้วเดาว่าลุงก็น่าจะงัวเงียตื่นมารับส่วนตัวคิดว่าได้ที่นอนก็รอดแล้วจะว่าลุงก็ไม่ได้หรอกทริปนี้ด้วยความยากของเส้นทางการวางแผนเรื่องเวลาอาจจะมีผิดพลาดบ้างปกติทีมจะวางแผนมื้ออาหารได้ดีตลอดใครเคยไปแม่ฮ่องสอนในไม้เดียวจะรู้ว่าต้องอิ่มตั้งแต่ปลายครับ จริงๆควรแวะนอนที่ปายสักคืนด้วยซ้ำนอกจากนี้นะคะทางด้านเพจอรรถรสเองเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าอันนี้พูดในฐานะ FC นะคะคนที่พูดต่อว่ามันมีแค่หลัก10คนแต่แฟนคลับที่ติดตามเขาไม่ได้ดราม่าอะไรเลยเขาเข้าใจว่าการเที่ยวมันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้แต่ที่มันน่าแปลกคือสื่อใหญ่เอาคนคอมเมนต์ไม่ถึง10คนมาทำข่าวว่าเกิดดราม่าใหญ่เถียงกันร้อนระอุคุณคิดว่ามันเกิดผลดีไหมมันก็จะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่า FC ประสาทแดกบ้างบ้างก็ลามไปที่ช่องเจ้าตัวทั้งที่พวกเขาไม่ได้อะไรเลยกินขนมก็ได้ซึ่งคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าชาวเน็ตรายอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับนะคะทางด้านเพจอรรถรสด้วยบอกว่าจริงค่ะ FC ของหนุ่มๆไม่มีใครดราม่าเลยคนที่ดูจริงๆจะเข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ยังมีชาวเน็ตรายอื่นๆนะคะ FC รายอื่นๆเข้ามาตอบกลับอีกด้วยค่ะบอกว่าพูดถูกค่ะเสน่ห์ของช่องคัลแลนไม่มีอภิสิทธิ์สิ่งที่เกิดขึ้นเรา FC สามารถเข้าใจได้คนเขียนข่าวไม่น่ารักเลยสงสัยอยากปลิวอีกรอบเพื่อทบทวนตัวเองจริงค่ะ FC พี่จองคัลแลนไม่ได้โวยค่ะเพจเอามาทำให้เป็นกระแสและนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของ FC ตัวจริงของพี่จองคัลแลนนะคะที่ได้มีการออกมาตอบกลับเพจข่าวสดก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรหรือพี่จองคัลแลนจะมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไหมอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ